Redmagic 8 Pro Plus Transformer Limited Edition อยู่ที่นี่แล้ว แล้วอุ้มตื่นเต้นมากทุกคน อุ้มเนี่ยชอบตัว Redmagic 8 Pro มากๆนะคะ แต่ว่าอยากได้หน้าตาที่เป็น Transformer อยากได้สีที่เป็น Transformer แบบนี้ ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะคะ อย่างแรกที่อยากจะให้ดูคือกล่องเท่มากทุกคน นอกจากจะมีโลโก้ Redmagic ตรงนี้นะคะ มีสัญลักษณ์เนี่ยของความเป็น Autobot เนาะ แล้วเขียนว่า Transformer Redmagic ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวอุ้มจะพลิกให้ดูนะคะ ด้านข้างเนี่ยก็เป็นคล้ายๆกันเนาะ ด้านหลังนะคะมาเป็นแบบนี้นะคะ เขียนว่า Optimus Prime นั่นเอง เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะแกะจากตรงนี้นะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับรุ่น Pro Plus เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ต่างกับตัว Pro มากนักนะคะ เป็นเรื่องของไอ้นี่มากกว่าการชาร์จเร็วนะคะ ตัวนี้สามารถชาร์จได้ที่ 165 วัตต์เลยทีเดียวนะ มางั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดไปพร้อมกัน ขอดึงไอ้นี่ออกเลยแล้วกัน แแบบนี้นะ งั้นเดี๋ยวมาเปิดไปพร้อมกันเลยนะคะ เราจะเปิดออกแบบนี้นะ ว้าว เปิดออกมาแล้ว เดี๋ยวนอนให้ดู อย่างเท่ อย่างเท่เลย เอามันมีอะไรมาให้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่ป่ะ ตัวติดนะคะปึ๊บ โอเค เป็นอย่างนี้ อ๋อ แล้วนี่เอาไปติดนะคะ ไปติดแบบเสื้อ ไปติดพวกกระโปรงกระเป๋าได้นะคะ แค่นี้ก็คือชอบมากแล้ว อ่ะ อันนี้นะเป็นพัดลมนะคะ ตัวนี้มีพัดลมมาให้ด้วยนะ พัดลม Autobot นะคะ นี่เดี๋ยวมาลองใช้งานกันว่าเป็นยังไง แล้วก็มาดูที่อันนี้ดีกว่า อันนี้เป็นอุปกรณ์นะคะ อุ๊ย เดี๋ยวค่อยมาดึงพร้อมๆกัน เดี๋ยวขอเอาสีเครื่องแอบไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้านล่าง ก็จะมีนะคะ เป็นสายชาร์จนะ สายชาร์จมีมาให้นะคะ แล้วก็มี OTG มาให้ด้วยนะ รวมทั้งนี่เลย ฮึบ อ๋อ มีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะคะ อะแดปเตอร์ใหญ่มาก สมกับ 165 วัตต์นะคะ แล้วก็เป็นโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ Autobot แบบนี้นะ เขียนว่า Transformer ข้างๆด้วย แบบนี้นะคะ ประมาณนี้กับกล่อง เดี๋ยวมาดูนี่ในนี้นิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรมาให้เราบ้างสำหรับอุปกรณ์นะ โอ้ย ที่จิ้มซิมทุกคน ที่จิ้มซิมเป็นรูปแบบนี้เท่มากนะคะ แม้แต่คู่มืออ่ะยังเป็นสีน้ำเงินแดงเลยอ่ะ แล้วตัวเคสเป็นไง โอ้แต่เคสไม่ได้ให้สีน้ำเงินแดงมาดิ อ๋อ ตัวเคสเป็นอย่างนี้ ตัวเคสเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถจะแปะเข้าไปได้เนี่ยเลย นี่ มันจะดูดกันแบบนี้นะคะ เพื่อช่วยระบายอากาศนะคะ ช่วยระบายแบบความร้อนออกมานะ อ้าว งั้นเดี๋ยวไปดูตัวเครื่องกันดีกว่า งั้นเรามาดูตัวเครื่องไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวอุ้มจะดึงนะ ตัวสติกเกอร์ออกนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ยตื่นเต้น เอาแล้ว เอาแล้ว โอเค พร้อมแล้วนะ 1 2 3 ไปดู โอ้ คือหลายคนบอกว่านอกจากมันจะเหมือน Transformer แล้ว มันเหมือนเป๊ปซี่ มันก็เหมือนอยู่นะ มันก็มีความเหมือนเป๊ปซี่นะคะ แต่ว่ามันเท่มากทุกคน เดี๋ยวขอลอกตรงนี้ออกก่อนนะ เรฟ โอเค มาดูตัวเครื่องนะคะด้านหลังไปพร้อมๆกันเท่มากและหลายคนนะอาจจะแบบอุ๊ยมันไม่ได้แบบ transparent ใช่ไหมคะมันไม่ได้เจาะทะลุนะในส่วนที่เป็นพัดลมมันมีพัดลมไหมมันมีพัดลมแน่นอนนะคะนี่มันมีรูระบายอากาศมาให้อยู่ตรงนี้นะคะรูระบายความร้อนมาให้ตรงนี้ทุกอย่างเนี่ยถูกวางมานะคะเหมือนกับตัว Redmagic 8 Pro เลยนะคะแต่ความแตกต่างก็คือสีน้ำเงินตัดกับสีแดงตรงนี้นะคะแล้ว texture ของมันเขาเนี่ยจะเล่นนะคะคือตรงนี้ความรู้สึกในการจับเนี่ยมันจะเป็นคนละผิวสัมผัสกันนะคะแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ด้วยนะที่มี Autobot นะคะมีอะไรอยู่ตรงนี้เป็นผิวสัมผัสเนี่ยที่แตกต่างกันไปเลยนะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวระหว่างนี้ขอเปิดเครื่องนะทำการ set up อะไรนิดนึงค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันโอเคกลับมาแล้วเรียบร้อยนะคะและความเป็น Redmagic 8 Pro Plus ค่ะเขาต้องมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นจอตรงขนาดใหญ่แบบนี้นะคะหน้าจอตรงนี้ 6.8 นิ้วเท่ากันเลยนะแล้วก็นี่ค่ะกล้องเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกล้องซ่อนใต้จอนะคะมองเนี่ยอุ้ยไม่เห็นเลยนะเอาจริงทำได้ดีมากๆนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็จอตรงอย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะตอนนี้นอกจากด้านหลังนะคะที่มีความเป็น Optimus Prime แล้วด้านหน้าเองก็เช่นเดียวกันค่ะอย่างแรกที่เห็นชัดเจนเลยก็คือนี่มันจะมาพร้อมกับไอคอนต่างๆเนี่ยจะเป็นแบบ Optimus Prime เลยจะเป็น Autobot มากๆนะคะแล้วถ้ากดค้างเอาไว้ตรงนี้กดเข้าไปดู Wallpaper ค่ะเขาจะมี Wallpaper เนี่ยที่เป็น Transformer Edition เนี่ยมาให้ 11 แบบนะซึ่งโดยรวมก็คือเป็น Optimus Prime นั่นเองนะคะแต่ว่าอันนี้คอมเมนต์ของอุ้มนะอุ้มรู้สึกว่ามัน hardcore ไปนิดนึงสำหรับอย่างอุ้มเนี่ยอุ้มเป็นแฟน Transformer แต่ว่าไม่ใช่ในเวอร์ชันที่แบบโอ้เป็นแบบ real ขนาดนี้นะคะก็อาจจะอยากให้มันมีแบบการ์ตูนเนี่ยผสมมาบ้างแต่นี่คือแบบ real มากๆเลยนะคะคุณก็สามารถกดดูได้ว่าอุ้ยอยากใช้ตัวไหนนะคะก็กดเข้าไปได้แบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่มีมาให้นะคะและอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เหมือนที่บอกไปว่าถึงจะไม่ได้แบบเจาะทะลุนะคะแต่ว่ามันมีพัดลมมาให้นะทุกคนตอนนี้อุ้มเปิดพัดลมอยู่เดี๋ยวอุ้มให้ฟังเสียงพัดลมนิดนึง ได้ยินไหมน่าจะได้ยินนะเสียงพัดลมดังมากนะทุกคนแปลว่าคุณนะคะจะสามารถเล่นเกมนะแล้วก็ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยเพราะอุ้มเปิดแป๊บเดียวนะคะตอนนี้หลังเครื่องเนี่ยเมื่อกี้จากที่แบบอุณหภูมิห้องตอนนี้เย็นแล้วและไอ้นี่นะเก๋มากนะคะเดี๋ยวอุ้มจะลองเสียบให้ดูนะคุณจะต้องเสียบนะคะสาย USB เนี่ยเข้าไปตรงนี้แล้วก็จะติดนะคะเข้ากับตัวเคสนะเคสจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะคุณก็แปะเข้าแบบนี้นะแล้วมันจะเย็นเร็วมากอุ้มเนี่ยลองถือดูนะคะเย็นแป๊บเดียวก็เย็นแล้วเดี๋ยวมาทำให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะทีนี้มาดูข้างๆเครื่องก่อนตัวนี้เนี่ยจะมากับเครื่องนะคะที่เป็นแบบเหลี่ยมนะทั้งข้างนะด้านบนจะมีรูหูฟังมาให้ด้วยนะคะด้านข้างๆเนี่ยจะเป็นแบบเหลี่ยมหมดเลยนะตรงทางด้านล่างเนี่ยจะเป็นพอร์ต USB Type C นะคะมีที่ใส่ซิมนะคะอยู่ตรงนี้น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ240 กรัมนะคะก็ไม่ได้ต่างกับตัวโปรมากนะคะก็ประมาณเดียวกันเลยส่วนด้านหลังเหมือนที่บอกไปค่ะว่าอุ้มเนี่ยชอบการวางกล้องมากๆนะการวางกล้องแบบนี้ทำให้เวลาที่เรานะคะวางเล่นเกมบนโต๊ะ มันเนี่ยเรียบนะคะ ไม่รู้สึกถึงความแบบว่ากระโดกกระเดกเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะ สัมผัสต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆ แต่ถ้ามีเรื่องให้อุ้มรู้สึกคอมเมนต์นิดนึงนะคะ ก็คืออุ้มรู้สึกว่าการเลือกใช้วัสดุของเขาอะคือตัวนี้มันก็ดีนะ แต่อุ้มรู้สึกว่ามันสะท้อนไปนิดนึงนะคะ แล้วก็คือ feeling เนี่ยเขาอยากให้ได้ความเป็น Optimus Prime แหละก็คือเป็นรถนะคะ10ล้อใหญ่ๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะดูแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าพรีเมียมมากนักนะคะ เวลาที่เรามาเห็นตัวจริง แต่ว่าเขาก็เลือกสีน้ำเงินหรือสีแดงมาเนี่ยได้เป๊ะนะคะ ตามต้นฉบับแน่นอนนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีปุ่มเนี่ยเข้าไปสู่ game mode นะ เวลาที่เราเลื่อนนะคะปุ๊บเวลาที่เราเลื่อนเสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะเข้าสู่ตัว Redmagic Game Mode นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าตอนนี้มีเกมอะไรยังไงเนาะ แล้วถ้าจะกลับมานะคะ ก็เลื่อนกลับมาได้เฟรแบบนี้นะคะ และสำหรับใครที่กังวลนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Google Mobile Service นะคะ เวลาที่คุณเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Google ค่ะ ครั้งแรกเนี่ยมันจะถามก่อนว่าจะเปิดไหม ถ้าเปิดแล้วคุณก็สามารถ install นะคะแอป Google เนี่ยใช้งานได้เลยนะคะ สบายๆแบบนี้เนาะ แล้วตัวนี้เองนะคะจะมาพร้อมกับชิปเนี่ยที่เป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 ค่ะ รวมทั้ง RAM เนี่ยให้มาถึง 16 กิกนะคะ ความจุตัวเครื่องรุ่นนี้จะเป็น 512 กิกเนี่ยให้มาจัดเต็มมากๆนะคะ เฮ้ยเย็นจริงๆว่ะ ตัวเครื่องเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ตอนนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าระบบความระบายความร้อนเนี่ยเขาดีทำให้เล่นเกมเนี่ยได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะสำหรับชุดกล้องนะคะ ก็จะเป็นชุดเดียวกับตัว Redmagic 8 Pro เลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะก็อย่างที่บอกไปค่ะก็จะมีเรื่องของการชาร์จเร็วนะคะ ที่จะขยับขึ้นมาที่ 165 วัตต์ค่ะ แบตเตอรี่ลดลงนะอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอาจจะแบบเกี่ยวกับการชาร์จด้วยนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยจะเหลือ 5,000 มิลลิแอมนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะลองใส่เคสเนี่ยแล้วก็ใช้อุปกรณ์เสริมเนี่ยที่แถมมาในกล่องให้ดูกันนิดนึงตอนนี้นะคะอุ้มก็ใส่เคสนะ แล้วก็เปิดนะคะ ตัวที่เป็น cooling fan เนี่ยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอุ้มวัดให้ดูนิดนึงแล้วกันนะคะ อุณหภูมิตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะ อยู่ที่ 28.7 นะคะ 28.7 28.9 อ่ะประมาณนี้อ่ะประมาณ 29 แล้วกันนะ อันนี้คือเป็นการเนี่ยใช้งานตัวเครื่องนะคะ แบบที่เปิดเฉพาะ cooling fan ตัวนี้ และเดี๋ยวอุ้มจะให้ดูนะคะ คือตอนนี้ถ้าจับเครื่องจะรู้สึกเลยว่าเย็นนะ ทีนี้อุ้มจะใส่นะคะ อุปกรณ์เสริมตรงนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็จะทำการเสียบนะ เสียบชาร์จตรงนี้เลยฟึบเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะคะ พอเราเสียบเสร็จปุ๊บนะคะ ตรงนี้มันจะติดขึ้นมา แล้วมันก็จะมีไฟนะคะ RGB เนี่ยวนไปเรื่อยๆนะทุกคน และเดี๋ยวลองดูนะคะว่าอุณหภูมิเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ผ่านมาประมาณ 1 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาลองวัดกันค่ะว่าอุณหภูมิเนี่ยเหลือเท่าไหร่แล้ว ลงมาอยู่ที่ 27.8 ประมาณนี้ แป๊บเดียวลงเป็นองศาเลยนะตรงด้านบนนิดนึงแล้วกันนะคะ ด้านบนตรงใกล้ๆ cooling fan เนี่ยลงไป 26 องศาแล้ว แปลว่าตัวนี้ช่วยมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้ทำให้ตัวเครื่องเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ ยอมรับจริงๆค่ะงั้นเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องนะคะ ใกล้ๆในมือกันอีกนิดนึงแล้วกันเนาะว่าหน้าตามันเป็นยังไงบ้างค่ะ เวลาที่โดนแสงนะคะ ก็จะสะท้อนเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้เลยนะกระป๋องโค้กประมาณกระป๋องเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนถ้าไม่โดนแสงนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินกับแดงที่ค่อนข้างจัดจ้านนิดนึง ถ้าใครใส่โรเล็กซ์นะคะ มันจะเหมือนตัวที่เป็นตัวก่อนอะที่มันเป็นขอบฟิล์มนะคะ สีเนี่ยประมาณขอบฟิล์มแบบนั้นเลยนะทุกคน แล้วก็นะคะตัวนี้เนี่ยเวลาถือในมือสำหรับผมเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่า หนักมากนักถ้าเทียบกับไซส์หน้าจอแล้วก็ไซส์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามี cooling fan มาให้นะ สามารถระบายความร้อนได้เร็วมากๆ แล้วก็ด้วยความที่วัสดุมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้ทำให้ตัวเครื่องเย็นเร็วขึ้นมาอีกนะนี้บอกได้เลยนะคะสำหรับเรื่องของราคานะคะ ตัวนี้ก็จะมีแต่หิ้วเข้ามาอย่างเดียวนะ เมืองไทยไม่ได้ขายนะคะ ราคาที่จีนเนี่ยอยู่ประมาณนึง แต่ว่าเข้าไทยนะคะ ราคาหิ้วจะอยู่ประมาณ 30,000 ปลายๆ 38,000 39,000 40,000 ประมาณนี้นะคะ ถ้าเทียบกับราคาตัว Redmagic 8 Pro นะคะ ก็ต้องบอกว่าราคาสูงกว่ากันพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบ Transformer นะคะ หรือรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะถือมือถือเดี๋ยวผมเทียบหูให้ดู อยากจะถือมือถือที่มันแบบ โคตรเด่นอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากจะเก็บสะสมเนี่ยตัวนี้ก็แนะนำเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากได้สเปคนะของความเป็น Redmagic 8 Pro นะคะ ตัวนั้นก็เพียงพอแล้วโดยเฉพาะตัวที่อุ้มรีวิวกันไปนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะใส่ลิงก์ไว้ให้ดูและกันเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าการถ่ายภาพการเล่นเกมจริงๆนะระบายความร้อนจริงๆเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อุ้มไปแล้วนะคะ ฝากกับตัว Redmagic 8 Pro Plus นะคะ Transformer Limited Edition ไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าอยากเห็นตัวไหนคอมเมนต์บอกกันละกันเดี๋ยวไปหาซื้อมาให้ดูนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ